วันนี้เรามีแคปชั่นกวนๆ คำคมโดนใจ ที่จะช่วยสร้างเสียงหัวเราะและสีสันให้กับชีวิต ซึ่งเราได้รวบรวมจากที่ต่างๆมาฝากกันอีกแล้ว มาดูกันว่าในวันนี้มีคำคมฮาไหนที่จะช่วยทำให้คุณยิ้มแก้เครียดไปได้อีกหนึ่งวันบ้าง เรามารับชมรับฟังกันค่ะ แคปชั่นกวนๆ คำคมโดนใจ ตอนที่สอง ถ้าวันไหนเขาทิ้งมึง มึงกลับมาหากูนะ กูรอ รอสมน้ำหน้ามึงอยู่ มีแต่คนถามว่าทำไมถึงโสด เลยถามกลับไปว่าทำไมถึงเสือก สวยไม่จริงอย่าหยิ่งนะน้อง สวยกว่าน้องพันสองก็มี ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อก่อนตอบแชทอย่างไว พอรู้ว่าเรามีใจ สามวันตอบที ลีลีข้าวสาร ส่องนานๆเขาเรียกว่าเสือก อ่านแล้วไม่ตอบ ถ้าเป็นข้อสอบนี่สอบตกนะเว้ย เห็นคะแนนสอบแล้วลังเล ว่าจะดื่มวีต้าแล้วไปนอน หรือจะดื่มวิกซอแล้วไปตาย เสียน้ำตาตอนหมาตาย ดีกว่าฟูมฟายตอนโดนควายทิ้ง สุดท้ายแล้วคนที่คิดไปไกล คือคนที่ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง เพื่อนแท้มันมีน้อย เพื่อนสติเต็มร้อยก็เช่นกัน อย่ากลัวความเหงามากกว่าเขาบนหัว อยู่ในยุคที่ทุกอย่างโคตรแพง แต่แฟนเราถูกเสมอ มึงมันผู้ดีมีสไตล์ กูมันผู้ร้ายมีคดี เพื่อนมาขอยืมเงินไปหมุน ก็เลยให้เหรียญสิบไปเหรียญหนึ่ง มีกิ๊กเยอะ อย่าหาว่าแน่ มันก็แค่คนขี้แพ้ที่หารักแท้ไม่เจอ กินเราระวังอ้วนนะ เพราะเรามันมาก ชอบคนหล่อ ปิดไฟก็ไร้ค่า ชอบคนที่ลีลา ถึงหน้าหมาก็ยังเร้าใจ ลองทำดีไปก่อน ถ้าเขายังไม่มอง ค่อยทำงานเก็บตังค์ใส่ทอง แล้วมาลองจีบมันอีกที สมัยนี้เขาวัดกันที่เงินในบัญชี ไม่ใช่คดีในโรงพัก อย่าเรียกตัวเองว่าเสือ ถ้ายังลากเหยื่อไปกินในน้ำ ไม่อยากโดนเสือล่า ก็อย่าทำตัวเป็นเหยื่อล่อ เห็นน้องเป็นเหยื่อ แล้วพี่เคยเห็นเสือร้องไห้ไหม พอเสือสิ้นลายก็กลายเป็นควายมุ้งมิ้ง มึงไม่ต้องโพสต์ว่าตอนมึงหมด มึงไม่เหลือใคร เพราะตอนมึงมี มึงก็ไม่เคยเห็นหัวใครเหมือนกัน รักหยอกหยอกเอาไว้หลอกแม่มึงนะ ไปเถอะคนสวย เดี๋ยวคนรวยเขารอนาน เป็นคนอารมณ์ดี แต่อยู่ใกล้มากไม่ดี เดี๋ยวมีอารมณ์ ถ้าเธอชอบเขา แนะนำให้เฝ้าอุทยาน ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่รับรองว่ามันไม่ใช่การแบ่งปัน ไม่ต้องตามหาเนื้อคู่ให้วุ่นวาย ถ้ามันมีหรือยังไม่ตาย เดี๋ยวมันก็มา หลุมรักนั้นโคตรตื้น แต่ปีนขึ้นแม่งโคตรยาก พูดถึงเรื่องเหล้า ถ้าเมาก็พัก พูดถึงเรื่องรัก ไอ้สัตว์หมดแก้ว อย่ามองใครแค่เพียงภายนอก งั้นถอดเสื้อผ้าออก เราจะดูภายใน ที่ตรงไหนเป็นของเรา ที่ตรงนั้นจะมีโฉนด ไม่รู้ต้องทำไงให้สบายใจ งั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ จะทำให้สบายตัว อย่ามัวมองหาแต่เหล้าราคาแพง จนลืมไปว่าเหล้าขาวน้ำแดงก็เมาได้ ถ้าเธอชอบหมา เราชาติหมาเธอจะชอบไหม อยู่ดีๆก็หาย ตายหรือเปล่า คนเรามีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ที่มีมากที่สุดคือข้ออ้าง อย่าเชื่อคำว่าโสดของผู้หญิง และคำว่ารักจริงของผู้ชาย